ตอนนี้ก็เวลา สิบสี่นาฬิกาเศษๆแล้วนะ นะ สิบสี่นาฬิกาเศษๆนะครับของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามองไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับมองไม่เห็นเลยนะครับฝนตกลงมาอย่างแรงนะฮะตกลงมาได้พักหนึ่งแล้วนะฮะ ผมนึกว่าเขาจะหยุดแต่เขายังไม่หยุดนะฮะหยุดไปพักหนึ่งแล้วก็เทกระหน่ำลงมาอีกครับ บ่ายสองโมงฮะ บ่ายสองโมงเศษๆนะครับของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ดูนะฮะดูเม็ดฝนครับ โหลงได้ลงดีเหลือเกิน ผมก็กลัวน้ำจะท่วมอีก ดูนะฮะคลองประเวศบุรีรมย์เห็นไหมฮะน้ำก็แบบโหดูดูดิฮะ น้ำปิ่มคอนั่นนั่น สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมองไม่เห็นแล้วนะฮะตอนนี้ ดูนะฮะมองไม่เห็นแล้วนะฮะสายตาเปล่าๆก็มองไม่เห็นนะครับ มองไปเห็นแค่ร้านลาบผู้ไทยเขาวงตรงนั้นเองแล้วก็ถนนลาดกระบังนะ นะครับ ตกได้ตกดีเหลือเกินครับ เอาละอันนี้ครับ หัวไดเคก็มองไม่เห็นฮะ โอ้